ดูรานขโมยซีน หงสร้างสถิติ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลโดนวิลล่าตีเจ๊า 5 ประเด็นหงโดนไล่เจ๊าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับพลาดการเก็บ 3 แต้มนัดบุกเยือนสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมอย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่สอยตะข่ายนำหน้าสิงห์ผงาดไปไกลถึง3-1 แต่มาโดนที่เด็ดของจอห์นดูรานหัวหอกตัวสำรองของเจ้าบ้านเล่นงานเข้าให้จนได้โดยกองหน้าทีมชาติโคลอมเบียได้รางวัล Man of the Match ของเกมไปครอบครองด้วยแม้จะถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 80 จากการแผงฤทธิ์ตะบัน 2 ลูกช่วยให้ทีมดังแห่งมิดแลนด์มีโอกาสตีตัวไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า เรามาดู 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลของเราพลาดท่าเสมอกับแอสตันวิลล่าไป3-3นะครับวิลล่าโกงความตายได้สำเร็จส่วนเจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนตัวพลาดอีกแล้ว ประเด็นที่ 1 วิลล่าเปลี่ยน2ตำแหน่งมาร์ติเนสเฝ้าเสา อาร์เซนวิลล่าซึ่งกระเด็นตกรอบตัดเชือกถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไปหมาดๆปรับทัพตัวจริงรวมแล้ว2รายเมื่อเปรียบเทียบกับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่พวกเขาออกไปแพ้ไบรตัน1-0 อูไนเอเมรี่นะครับกุนซือทีมสิงห์ผงาดได้นายทวารมือหนึ่งเอมิเลียโนมาร์ติเนสหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเฝ้าตะข่ายได้ส่งผลให้โรบินโอเซนหล่นไปรับบทบาทตัวสำรองตามเดิมส่วนอีกตำแหน่งก็คือมอร์แกนโรเจอร์กองหน้าที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหลุดไปจากโผขณะที่ยูริเตลมันถูกเลือกลงบูแทน กระนั้นก็ดีนะครับหากเทียบ line up จากเกมเมื่อวันพฤหัสบดีที่วิลล่าออกไปแพ้โอลิมเปียกอส 2-0 พวกเขาสลับโผตัวจริงรายเดียวเนื่องจากมือกาวทีมชาติอาร์เจนตินา ลงเล่นที่กรีดได้ก่อนแล้วโดยติลมันฟิตสมบูรณ์ได้เสียบแทนแมตตี้คลาสที่ไม่มีเอี่ยวในเกมนี้ ประเด็นที่ 2 หงไร้โรโบนูนเยสตัวสำรองตามเดิม เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับ เลือกใช้งานนักเตะชุดเดิมทั้งหมดจากเกมเปิดบ้านสยบสเปอร์งดงาม 4-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยกเว้นตำแหน่งแบ็กซ้ายจุดเดียวเกมนี้เรดเบนชีนไม่มีแอนดรูโรเบอร์สันกองหลังทีมชาติสกอตแลนด์ที่เดินทางมาด้วยเนื่องจากบาดเจ็บเล็กน้อยจนพลาดการซ้อมและเป็นโจโกเมส ที่ได้ลงเล่นแทนในช่วงกลางครึ่งหลังเกมดวลกับไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์โดยติดโผ 11 คนแรกทางด้านดาร์วิน นูเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยซึ่งสร้างความน่าเคลือบแคลงใจด้วยการลบภาพใน IG ที่เกี่ยวกับสโมสรแทบเกลี้ยงหลังเกมชนะทีมจากกรุงลอนดอนยังถูกจับนั่งข้างสนามตามเดิม ประเด็นที่ 3 สถิติใหม่บังเกิดหลังจากเริ่มเคลียร์บอลไปได้แค่ 61 วินาทีลิเวอร์พูลก็นำหน้าอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่ 2 จากการก่อความผิดพลาดของมาร์ติเนสที่ตะปบลูกโยนจากกรอบขวาของฮาวิเอเลียตไม่อยู่แถมทำบอลหลุดเข้าประตูตัวเองอีกต่างหากสำหรับประตูดังกล่าวของหงส์แดงแม้จะไม่ใช่ประตูที่เกิดขึ้นเร็วที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกของสโมสรเนื่องจากนาบีเกต้าเคยใช้เวลาแค่ 15 วินาทีสอยตะข่ายฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้เมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 2019 แต่ทีมจากแอนฟิลด์สามารถสร้างสถิติได้เช่นกันนั่นคือพวกเขาได้ประตูจากการทำบอลตุงตะข่ายตัวเองของฝ่ายคู่แข่งมากที่สุดในทุกรายการของซีซั่นนี้ไปเป็น 8 ลูกแล้วแถมหากนับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มันก็เป็นสถิติสูงสุดเช่นกันเนื่องจากเป็นประตูที่ 6 ที่คู่แข่งส่งเคราะห์ให้กับหงส์แดงทางด้านอาร์เซนอลยิงประตูตัวเองในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เป็นเม็ดที่ 4 แล้วซึ่งเป็นผลงานที่แย่ที่สุดอันดับที่ 2 รองจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่สกัดบอลตุนตะข่ายตัวเองในซีซั่นนี้มากถึง 7 เม็ดสำหรับนายทวารแชมป์โลกแล้วนะครับถึงตอนนี้เขาทำบอลเข้าประตูตัวเองเป็นหนที่ 3 แล้วในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งสถิติที่แย่ที่สุดของผู้รักษาประตูนับตั้งแต่มีการสถาปนาลีกในซีซั่น 1992 ถึง 1993 โดยก่อนหน้านี้นะครับมีมือกาว 11 รายที่ทำบอลตุงตะข่ายตัวเอง 2 หนจากการเสียประตูตั้งแต่วินาที 61 ของสตาร์เลือดฟ้าขาวซึ่งเป็นรองสถิติของอันโตลินอันการาสที่สกัดบอลตุงตะข่ายตัวเองในเวลาแค่ 54 วินาทีในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เซาท์แฮมป์ตันต่อกรกับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนเมษายนปี 2014 ประเด็นที่ 4 วัตกินควงกัตโปเฉิดฉายหลังเสียประตูเร็วนะครับสิงห์ผงาดตีเสมอเรดเมชินจนได้ในนาทีที่ 12 จากจังหวะตะบันของยูริเตลมันโดยเป็นโอลี่วัสกินที่จ่ายบอลมาให้จากผลงานดังกล่าวของกองหน้าทีมชาติอังกฤษซึ่งเล่นต่อหน้าเกเรตเซาเกตในใหญ่ทรีไลออนที่เข้ามาดูเกมนี้ในสนามก็ระบุว่าเป็นแอสซิสต์ที่ 13 ในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของวัสกินแล้วซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในลีกขณะเดียวกันนะครับมีแค่แอชลียังอดีตปีกทีมแอสตันวิลล่าเท่านั้นที่จัดการแอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกตอนหนึ่งซีซั่นให้กับสิงห์ผงาดได้มากกว่าเขา 14 ประตูในซีซั่น 2007-2008 ไม่ต่างอะไรกับวัตกินสำหรับโคดี้กาโปหัวหอกหงแดงซึ่งซัดให้ทีมเยือนนำหน้าอีกหน 2-1 ในนาทีที่ 23 ซึ่งเป็นประตูที่ 16 ของดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในซีซั่นนี้แล้วจากผลงานดังกล่าวของกาโปก็ทำให้เขารั้งอันดับที่ 3 ดาวซัลโวสโมสรในซีซั่นนี้รองจากโมซาลาห์ที่ซัดไป 25 ประตูและนูนเยสที่ซัดไป 19 ประตูซึ่งแสดงเห็นว่าสตาร์ชาวฮอลแลนด์อยู่ในช่วงที่มีผลงานคำเป้าที่จัดจ้านไม่เป็นสองรองใครนะครับ ประเด็นที่ 5 ดูรานขโมยซีนเหลือเชื่อ แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะรักษาสถิติไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกต่อไปเป็นนัดที่ 137 หากนำคู่แข่งก่อนในครึ่งแรกโดยชนะ 124 เสมอ 13 นับตั้งแต่เกมปะทะกับบอร์นมัธเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมปี 06 การนำนั่นอาร์เซนอลวิลล่า 3-1 แล้วโดนแบ่งแต้มบ่งบอกให้เห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจเริ่มเป็นตัวสำรองผิดพลาดมหันต์มากขึ้นในระยะหลังเนื่องจากหงแดงเสียประตูมากกว่า 2 เม็ดขึ้นไปในเกมพรีเมียร์ลีก 4 นัดติดต่อกันแล้วซึ่งเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับสโมสรนับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2014 นอกจากนี้ลิเวอร์พูลพลาดท่าคว้าชัยเกมพรีเมียร์ลีกไม่สำเร็จเป็นครั้งที่ 2 ทั้งที่นำหน้าคู่แข่ง 2 เม็ดขึ้นไปนานถึง 84 นาทีเช่นเดียวกันกับเกมเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 3-3 ในเดือนสิงหาคมปี 2000 หลังจากเกมนี้พวกเขาเสีย 2 ประตูให้กับวิลล่าในนาทีที่ 85 และ 88 แต่ในทางกลับกันวิลล่าไม่เคยพลิกนรกได้แบบนี้มาก่อนหากว่าต้องตกเป็นรอง 2 ลูกในช่วง 5 นาทีสุดท้ายแล้วโกงความตายได้สำเร็จซึ่งเท่ากับว่ามันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกฉะนั้นแล้วอูไนเอมรี่จึงสมควรได้รับความดีความชอบที่เปลี่ยนตัวสำรองจนทำให้ทีมพลิกสถานการณ์ได้ 2 ประตูสำคัญแบ่งแต้มจากทีมเยือนได้อย่างน่าทึ่งหลังจากดูรานใช้เวลาแค่ 10 นาทีที่ได้ลงเล่นโดยยังไม่นับรวมช่วงทดเวลากดคนเดียว 2 ลูกพาทีมแบ่งแต้มได้อย่างไรก็ดีต้องบอกว่าบางทีกองหน้าทีมชาติโคลอมเบียอาจไม่ได้ลงสนามด้วยซ้ำหากนิโคโล ซานิโอโลซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังจะไม่รับบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวแถมจะว่าไปแล้วประตูที่ 2 ของดาวเตะลาตินน่าจะเป็นเรื่องของความเฮงด้วยเนื่องจากเจ้าตัวนะครับวิ่งไปชนบอลด้วยเข่าและเข้าประตูชนิดที่อลิสัน เบเกอร์ไม่ต้องเซฟหลังสอยตะกาได้ 2 เม็ดหัวหอกในวัย 20 ปีจึงเป็นขุนพลสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่ารายที่ 4 ที่ตะบันได้ 2 ลูกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเดียวกันภายใต้บทบาทตัวสำรองถัดจากเดไวท์ยอร์กที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลในปี 1994 จูเลียนโจอาชิมที่ยิงใส่ดาร์บี้เคาน์ตี้ในปี 2000 และเตรเชเก้ที่ยิงใส่ฟูลแลมในปี 2021 ฟอร์มดีแค่ 2 คน สตาร์แชมป์โลกทำพัง ตัดเกมแข้งลิเวอร์พูลเกมโดนอาร์เซนอลวิลล่าไล่เจ้าดุเดือด ตัดเกมลิเวอร์พูลหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราพลาดเก็บชัยชนะในเกมเยือนนัดสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 แบบสุดเจ็บปวดหลังนำสบายๆ 3-1 แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ออกไปเสมอกับอาร์เซนอลวิลล่า 3-3 เมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปแต่ละคนในแมตช์นี้ที่วิลล่าพาร์คซึ่งมีหลายคนที่เล่นน่าผิดหวังนะครับ เริ่มต้นที่อาลีซงเบเกอร์ได้รับไป 6 คะแนน เป็นเกมที่เหมือนไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะฮะ โดยเฉพาะช่วงต้นครึ่งหลังมีจังหวะเปิดบอลไม่ดี จนทีมเกือบเสียประตู ถึงแม้นัดนี้เสียถึง 3 ประตู แต่ก็มีจังหวะเซฟสวยๆเหมือนกัน เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้รับไป 6 คะแนน หุบเข้าไปเล่นตรงกลางบ่อยครั้งแต่ลูกเปิดไม่ค่อยมีทีเด็ดอะไร จาเรลคอนซ่าได้รับไป 6.5 คะแนนจังหวะเสียประตูแรกถือว่าพลาดที่ปล่อยให้กับโอลี่วัสกินวิ่งไปถึงเส้นหลังง่ายๆ ซึ่งฟอร์มเกมรับโดยรวมก็ไม่ค่อยโอเค แต่ก็ต้องยอมรับว่าโขกได้ยอดเยี่ยมมากๆกับประตูที่ช่วยให้ทีมหนีห่างเป็น 3-1 เวอร์กิล ฟานไดค์ได้รับไป 6.5 คะแนนป่วนเหมือนกันแต่ก็มีหลายจังหวะที่ช่วยป้องกันได้ดี โดยเฉพาะลูกกลางอากาศและการยืนตำแหน่งขวางทางบอล โจโกเมสได้รับไป 6 คะแนนทำได้ดีกับการเติมเกมรุกขึ้นไปผ่านบอลให้กับโคดิกาโปทำประตู 2-1 แต่เกมรับค่อนข้างหลวม มีปัญหาในการรับมือกับตัวพลิ้วๆของทีมเจ้าถิ่น วาโตรุเอนโดได้รับไป 6 คะแนนครึ่งแรกคุมพื้นที่บริเวณหน้าแผงหลังไม่ค่อยดี แต่ก็ทำได้ดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังก่อนโดนเปลี่ยนตัวออก ฮาวิเลียดได้รับไป 7.5 คะแนน ช่วยขับเคลื่อนจากเกมในแดนกลางได้โดดเด่น มีส่วนร่วมกับประตูแรก แถมเปิดฟรีคิกสุดแม่นให้กับควานซ่ามงทำประตู 2-1 อเล็กซิสแบ็กอลิสเตอร์ได้ไป 5 คะแนน สอบตกนะครับพลาดเองเต็มๆที่เล่นไม่ระมัดระวังจังหวะที่ทีมเสียประตูที่ 2 กลายเป็นโมเมนตัมพลิกจนเจ้าถิ่นไล่ตีเสมอในที่สุด โมเมดซาลาห์ได้รับไป 6 คะแนน ออกสตาร์ทเกมได้ดีมีความน่ากลัว แต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆเงียบหายไปจากเกม ลุยส์ ดิอาซได้รับไป 6.5 คะแนน มีส่วนร่วมกับเกมในจังหวะขึ้นประตูนำ 2-1 แต่ก็มีหลายครั้งที่บอลจังหวะสุดท้ายก็ไม่ดีทำให้ทีมพลาดโอกาสลุ้นประตู โคดี้ กัปโปได้ไป 7.5 คะแนน ถือว่าไม่เลวกับบทบาทเป็นกองหน้าตัวเป้าเกมนี้เก็บบอลได้ดีเล่นได้แข็งแกร่งและเป็นคนทำประตูช่วยทีมขึ้นนำ 2-1 ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับ ดาวินเยสแทนโคดี้ กัปโปในนาทีที่ 75 ไม่สามารถให้คะแนนได้ ไรอัน สกาเฟนแบกลงมาแทนฮาวิเลียดในนาทีที่ 75 ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้เคอร์ติส โจนลงมาแทนหลุยส์ ดิอาซในนาทีที่ 76 ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ และโดมินิก โซบอสไลลงแทนเอนโดในนาทีที่ 76 ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ บทสรุปเป็นงานกร่อยนิดนึงนะฮะหลังจากที่เราเสมอแบบน่าชนะนะครับก็ต้องยอมรับกันไปว่าฤดูกาลนี้เราไม่มี อะไรให้ต้องลุ้นแล้วนะครับก็ต้องเล่นแบบสั่งกระต่ายแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมยังไงก็แล้วแต่นะครับในนัดสุดท้ายนะฮะที่จะไปเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เป็นนัดสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปเราก็มาร่วมส่งเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับหลังเกมลิเวอร์พูลเสมอกับวิลล่าไป 3-3 นะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ